น้องน้องน้อง โอ้ พี่น้องโอ้เขากำลังสิออกโอ้ได้หมานสู่คนจ้านาแลดอกนี่แม่ เห็ดขาวยังคือดอกไง งามอยู่ได้ล่ะจ้า มาเบิ่งเห็ดพี่น้องไป
หามาเรื่อยๆได้มาเรื่อยได้มาเรื่อย
เห็ดปวกบ้าได้อีหลี ไปได้แถวไหนเนี่ย เราเห็ดปวกออกอีหลีอันนั้นก็ได้เห็ดปวกคือกันนะ
ได้
ปวก
เป็นดอกออนซ้อน
ข้างล่างเห็ดมันอยู่ข้างล่าง
จักโมงแล้วล่ะ
บ้านเดียวกันมาพอกันพี่น้อง
เห็นบ่อีหน่อยมึงเถียงกูอีปอบ
เอาแล้ว <laughs> ว่าไม่ซื้ออื่นนั่นมา มันเปลี่ยนซื้อให้เนาะ <laughs> บ้านเดียวกันมาพอกันในป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ดบ้านอื่นนี่นี่บ้านเจ้าของก่อนแล้วว่ามันบ่ออกว่าซั่นเอ้ยผู้อื่นละได้อยู่ อ่ะเอาบ่เห็นเห็ดปวกจักเทียจักดอก <laughs> แล้วแต่ผู้หมานเตี้ย เนาะเจ้าคุณยางซื้อแท้เนาะ บ่มีไผพอจักคนนี่ไหมเฮานี่ไหม บ่ว่าเห็ดเพิงน้อย <laughs> เห็ดเพิงน้อยจ้ะ อะไร โอ้ยคนหาเก็บเห็ดพี่น้อง บรรยากาศ กำลัง ย่างมาหารถจ้ะ เอาล่ะเฮ็ดไข่ติล่ะ เอ้ยไอ้หน่อยเต็มตาพอดีเลยเฮ็ดไข่ เตี้ย เตี้ย กำลังโพ งามค่ะ อาตาหักแต่เฮ็ดเพิง ดอกงาม เฮ็ดเพิงน้อย
ไม่ยังถิ่มอยู่น่ะ
เอาเจ้ามามอไซค์เบิ่ง เอาเป็นมามอไซค์กันบ่ยายน้องอ่ะ
เฮ็ดไปหน่อยมางามเดี๋ยว
โอ้ ย เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงน้อย เอาเป็นไข่ ไข่พี่น้องเฮ็ดไข่งามๆ เฮ็ดไข่เขียวเฮ็ดไข่เขียว ดอกนี่ละค่อยมักนี่ค่อยมัก ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วจ้าทุกคน ใส่สีแดงออกป่าแล้วจ้า
พ่อหยังอะ
เห็ดไข่เห็ดไข่งามงาม กำลังเห็นเห็ดงาม
คุณน่ะบื้อเปิงเสิงเปิงเสิง
<laughs> ไข่เขียวไข่เขียว สาวผู้ดีเลือกพี่น้องนะโอ้เขากำลังเคยเห็นพี่น้อง เขากำลังเคย เห็ดอันนี้เขากำลังเคยเห็น โอ้ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน น้องน้องน้อง นะ สองดอกสามดอกโอ้ เขากำลังเคยเห็นเห็ด นี่พี่น้อง มาผู้ดีแท้ เอามาผู้ดีแท้ ไอ้สมไงล่ะ เอาเขาคือขายาวแต่ บูผู้ดีค่ะ กำลังเคยเห็นคือกันนี่ โอ้ผู้ดีผู้ดีอาดลาดสาวผู้ดีอาดลาด บ่นะ เอาขาเขาออก <laughs> นี่แต่ดอกนึงพี่น้องโอ้ย นะ โอ้ยพี่หมูเขาหมูเขา โอ้งาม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 พี่น้องโอ้เขากำลังสิออกละโอ้เดี๋ยวต่อเอา เดี๋ยว ปาดเอา ปาดเอาตะนี่เขา บ่เอาพวก เดี๋ยว โอ้ทาเนี้ยทาเนี้ย ทาเนี้ย หาเห็ดอยู่ อู้เป็นหมูแล้วพี่น้อง โอ้ของซ้อนของซ้อน โอ้ โอ้ระวังมือนั่นนี่ไอ้ทางแนวนี่ เดินกลับบ้านเดินกลับบ้าน โอ้ยแต่ผู้หมานเฮ็ดปวกข่อยละบ่ได้เฮ็ดปวกพี่น้อง <laughs> โอ้ยยุงก็หลาย ดีอยู่นะ ยังได้เฮ็ดอันนี้อยู่ นี่ เห็ดนกยุงเลยเนาะได้จักดอกนะ7 ดอก6 ดอก6 ดอกเท่าขาเขายาวเนาะโอ้ซ้อนขา เตี้ย ไปเจ้าก็ได้บ่เอาเป็นเท่า ยุงเท่า นึงหันบ่เนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวมึง อยู่แถวนี้ก็มีติล่ะ โอ้ยบังเขาได้เพิ่นบ่โอ้เขาเป็นหมู่กันหลายเนาะ โอ้กำลังย่างเมื่อพี่น้อง ไม่ยังระบาดเลยเอา เออจะมันตาดี <laughs> ย่างน้ำทางมันนั่นมันโค้งบ่ละอยู่นี่ บ่แม่นมันสิไปออกหมองเฮาจอดรถพุ่นบ่จอดรถที่แรกไหม นี่หยังอีกล่ะนั่น เออนั่นแหละ เออผู้บนหมานเนาะเงินผู้บนหมาน มายังไม่ได้กับหมานโลดอ่ะผู้นี่ โอ้นาเลดอกนี่แม่พี่น้อง
อันนี้เฮ็ดยางบ่นี่
เฮ็ดแต่ตีนตำ
มันคือไม่ยาง
อย่างสบาย นี่เฮ็ดตีนตำนี่ล่ะ เออบ่มั่นใจก็ทิ่มโลดมันตีนตำล่ะ
แต่ข่อยว่ามันเฮ็ดติดตามแต่มันคือเป็นยาง
เออมันดอก น้อยๆไป <laughs> เห็ดนี่ละ โอ้ บ่ได้เห็ดละโงก โอ้ย ไข่ดอกนี่แม่พี่น้อง โอ้ ได้หมานสู่คนจ้า หมานสู่คน เออ
สามสี่ดอกไข่
นกยูงเจ้าของพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ สวยสวย กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว เห็ดนาแลแนวนี้คือบ่ค่อยเห็นพี่น้อง
แหล่บางๆ
แหล่คักแหล่แน่
ได้อีก
โอ้ แหล่คักเนาะ เห็ดนาแล
ผู้ใดเนาะ เอาผู้ชายสองคน
แซ่บๆ อีสานบ้านยายปริกจะกลับบ้านแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ท่านมีความสุขด้วยจ้า สุขีสุขังตังเต็มเป๋าคือเก่าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ